ถึงแล้วตัวอำเภอภูเรือ แต่วันนี้เราจะไม่หยุดที่ภูเรือนะครับ เราไปหยุดที่นครไทย โอ้ยไก่เติบก่อนนี่นะ สิพาพี่พาน้องเดินทางไปฮอดนครไทยบ่น้อคลิปค่อยเนี่ย ถ่ายฮอดได้ก็เอาฮอดนั่นเด้อพี่น้อง โอ้มื้อนี้มีตลาดนัดมีตลาดนัด มีตลาดนัดอยู่ภูเรือ มันอยู่ฟังเหรียญพ้นโทรศัพท์ก็ ปีนไปบ่เห็น ด้านซ้ายมือเป็นโรงเรียนภูเรือวิทยา อุ้ยเขาเข้าไปถ่ายวัดนี่บ่ไปบ่ไปถ่ายวัดบ่ โอ้ดีเจบ่ให้ไตรับแล้ว ผมได้ถ่ายดอกพี่น้องว่าสิไปวัด มิ่งมงคลสมเด็จ ภูเรือมิ่งเมืองก็บ่ได้ไปดอกบ่าวไหใต้ เข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่ ยังไม่เสด็จลงมา ฉะนั้นเราก็เดินทางต่อ ภูลมโลตรงไป ไปบอกพี่น้องภูลมโล เดือนมกราเด้อปลายเดือนมกราซากุระบาน ดอกนางพญาเสือโคร่ง ไปชมภูเขาสีชมพูที่ภูลมโล อันนี้อยู่ในเขตภูเรือโยนี่นานี่นานี่นา จากภูเรือก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอด่านซ้ายครับผม ด่านซ้ายชายแดน โอ้ยลองมาเปลี่ยน <laughs> นะ ถนนภูเรือด่านซ้ายก็งามอยู่ก็เป็นถนนดีอยู่ นี่ครับผู้ใดสิไปให้ตากให้เลี้ยวขวาเด้อไปลาดค้างไปเลี้ยวให้ตากให้เลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวขวามึงทางน้าเนี่ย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 เลี้ยวมึงเนี่ยบ้านให้ตากนะบ้านที่มี วิวงามๆนะ ร้านกาแฟงามๆนะมองผักงามๆกังวัดที่มีกังหันนะ บ้านให้ตากตำบลลาดค้าง วันที่สิบเจ็ดก็สิไปเป็นพิธีกรกับบ้านหอยใต้บ้านหอยใต้อยู่งานพระป่าเพิ่น ตอนนี้เราถึงบ้านแก่งไฮครับถึงบ้านแก่งไฮ นี่นะ บ้านแก่งไฮ โอ้บ่ได้มาแวโดนเติบแล้วเนาะ ผมบ่ได้มาแวพอเอิดแม่เอิด บ่ได้แวอีแม่ก่อหอ บ่ได้แวอีแม่ผู้ใหญ่ ภูเขางามบ่พี่น้อง คุณนะ ริมทางกสิโพกต้นไม้ค่ายดอกไม้ งามเก่งก็เบี้ยมดอกไม้นะผู้ใดสนใจเบี้ยดอกไม้มาเอาเด้อ ทางโค้งเนี่ย ไล่เก่งก็
โอ้โห สุดยอดเลย
เจ้าหน้าที่มาตัดหญ้าเจ้าหน้าที่กรมทางมาตัดหญ้า อ๋อลานดอกไม้ห่างน้าบ่เองติง โอ้ลายเก่งถึงซ่องฟากฟังเนาะ เป็นเมืองหลวงของดอกไม้อำเภอภูเรือนี่นะ ดอกไม้งามสามฤดู เมืองทะเลแห่งภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดู คืออำเภอภูเรือเหล่านี้แร่ ก็ค่อยได้เอียงลงเอียงลงทั้งเป็นทั้งใด นี่มองทางโค้งนี่เพิ่นสิเฮ็ดถนนเป็นจังลูกคลื่นนี่เนาะเป็นคลื่นดึบๆๆๆนะ ก็สิอยากให้มันล้อเกาะถนนเนาะยามฝนตกนะสิได้บ่มื่น บ่ได้แม่นทางเลียบธรรมดานะสิเป็นทางที่เป็นลูกคลื่น เว้ยกองค่อยนะคือหัวดอยลงดอยลงสินี่ ถึงบ้านไหนแล้วครับท่านผู้ชม ผมจะไปแวะข้าวน้ำเข้า ปั๊มที่อำเภอด่านซ้ายก็แล้วกันครับผม อีกยี่สิบหกโลถึงอำเภอด่านซ้าย ซ่องคอกค้างอย่างค่ายดอกไม้มาสุดทางพี่น้อง ก็จะเป็นเมืองหลวงของดอกไม้กันมาค่ายเบียร์ดอกไม้ทางภูเรือนะ เมืองทะเลแห่งภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดู มาเบิ่งดอกไม้หิมะภูเรือนี้ ต้นคริสต์มาสแดงจึงคืนวันที่ยี่สิบสองเดือนเมื่อเปิดงานคริสต์มาสแล้วเหรอ ตอนนี้ฮอดบ้านกกโพ บ้านกกโพทีนี้นะ แม่นบ่พี่น้องผู้เดียวบ่ค่อยแน่ เออแยกนี่มาที่เฮาสิไปวัดอัมพวันมื้อ วันที่เก้าอะ ไปด้านซ้ายต่อพี่น้อง ทางหน้าเป็น ของค่ายของฝากสัตว์ตัวเดอเลยนี่นะ ข้าเจ้ามาซื้อหวายซื้อของฝากอะไรทำไมอยู่สาโตเดอเลยนี่ก็นี่นะ อันนี้แกงแลนพี่น้องบ้านแกงแลน แกงไห่กกโพแล้วก็แกงแลน แม่นบอกค่อยไล่ทึกบานบานทึกบ่พี่น้องผู้เหลียวบอกค่อยแน่ แกงเลน จากแกงเลนไปแล้วเป็นยังต่อฮึบัดนี้ฮึ แกงเลนแล้วก็อาจจะเป็นแกงยางเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เว้าไปตะลุกก็รู้ก็ อันนี้ห้วย น้ำข้าวมันว่าซั่น บ้านแก่งแล่น นี่คือบ้านแก่งแล่นครับทุกคน ขึ้นเขตอำเภอภูเรือ จังหวัดเลยคือเก่าฮะแนว